ปลอดภัยทุกทริปสนุกทุกเวลาไว้ใจไปกับเรา นี่นี่ทัวร์สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนธิดาเส้นปานหรือเรียกสั้นๆว่าไกนี่นะคะ ดิฉันเป็นตัวแทนมาจากบริษัทนี่นี่ทัวร์ค่ะ หมายเลขใบอนุญาต เจ็ดสิบเอ็ดทับสองสามสี่ห้าหก สามารถติดต่อเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท นินี่ แอท ฮอตเมล ดอท คอม หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์เก้าสาม เจ็ดห้าหนึ่ง ห้าสามห้าศูนย์ ที่ตั้งนะคะ หนึ่งห้าเก้า หมู่ สาม ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ รหัสไปรษณีย์ แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถ้ำพระนางอันศักดิ์สิทธิ์พิชิตเกาะไก่ ทะเลใสเกาะวอดะ ประติมากรรมคู่เมืองกระบี่ กำหนดการเดินทาง วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ สวัสดีเช้าวันที่ หนึ่ง เวลา แปดนาฬิกา นักท่องเที่ยวรับนักท่องเที่ยวที่สนามบินนานาชาติท่าอากาศยานนานาชาติจังหวัดกระบี่ เวลา เก้านาฬิกา นักท่องเที่ยวพร้อมกันที่ท่าเทียบเรือ โดยเราจะออกเดินทางโดยเรือโดย หางยาว เวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาที มุ่งหน้าสู่ถ้ำพระนางที่นี่เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของจังหวัดกระบี่นะคะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ชมความสวยงามตระการตาของหินงอกหินย้อยภายในถ้ำและ สักการะบูชาพระนางอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคล เวลา สิบนาฬิกา นั่งเรือชมทัศนียภาพและความสวยงามของเกาะไก่ เกาะไก่เป็นหนึ่งในสามเกาะที่ทำให้เกิดทะเลแหวก และเป็นจุดดำน้ำตื้นมีแนวปะการังมากมายให้นักท่องเที่ยวได้เพลิดเพลินตา เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ชมหาดทรายขาวละเอียดณทะเลแหวก เป็นจุดเป็นจุดเชื่อมต่อของเกาะสามเกาะได้แก่เกาะหม้อเกาะทับเกาะไก่ และทะเลแหวกยังเป็นหนึ่งใน Unseen Thailand ของประเทศไทย เวลา สิบสองนาฬิการับประทานอาหารเที่ยงณเกาะปอดะทางเราจะมีการบริการอาหารข้าวกล่องนะคะ ให้กับนักท่องเที่ยวเกาะปอดะเป็นเกาะที่มีหาดทรายขาวละเอียด และมีน้ำทะเลใสนะคะ ให้นักท่องเที่ยวได้พักผ่อนตามอัธยาศัยและเก็บภาพความประทับใจของจังหวัดกระบี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเดินทางกลับท่าเทียบเรือ เวลา สิบห้านาฬิกานะคะ เราก็จะ ให้นักท่องเที่ยวได้พักผ่อนตามอัธยาศัยณโรงแรมซิตี้จังหวัดกระบี่ เวลา สิบแปดนาฬิกานักท่องเที่ยวรับประทานอาหารเย็นณถนนคนเดินจังหวัดกระบี่พร้อมซื้อของฝากของที่ระลึกเยอะแยะมากมายค่ะ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสำหรับวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีเช้าวันที่สองวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ เวลา แปดนาฬิกาเราจะเช็คเอาท์ออกจากที่พักกันค่ะ เวลา เวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาทีเราจะแวะรับประทานอาหาร อาหารเช้าณร้านกระบี่ติ่มซำเวลา เก้านาฬิกา สักการะบูชาไว้พระพุทธรูปณวัดแก้วโกรับวารามวัดอารามหลวงชั้นตรีของจังหวัดกระบี่พร้อมเดินเดินชมความสวยงามของภาพวาดบนกำแพงณกำหอหอศิลป์ร่วมสมัย เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเพลิดเพลินตาไปกับประติมากรรม ประติมากรรมมนุษย์โบราณเป็นปฏิเป็นประติมากรรมที่บอกเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดกระบี่ เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบนาที ชมความสวยงามตระการตาของประติมากรรมปูดำเป็นประติมากรรมที่ทำมาจากทองเหลืองเพื่อบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศป่าชายเลนบริเวณเขาขนาบน้ำหน้าเมืองกระบี่ เวลา เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีชมความสวยชมความสวยงามอลังการของภาพปูนปั้นบนกำแพงณกำแพงประวัติศาสตร์เป็นกำแพงที่บอกเล่าเรื่องราวของจังหวัดกระบี่ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคต เวลา สิบสองนาฬิกานะคะเราจะแวะรับประทานอาหารเที่ยงณร้านอาหารใบเตยเวลา สิบ เวลา สิบสามนาฬิกานะคะ เราจะไปช็อปกันที่ร้านของฝากของที่ระลึกร้าน จี โอ เวลา สิบสี่นาฬิกานะคะส่งนักท่องเที่ยวเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพค่ะค่ะต่อไปนะคะเราจะไปชมไฮไลท์จุดเด่น ของประติมากรรมปูดำนะคะประติมากรรมปูดำนะคะเป็นประติมากรรมที่สร้างขึ้นจากทองเหลืองรมดำนะคะด้วยงบสร้างขึ้นด้วยงบประมาณ สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะ เพื่อบ่งบอกมีแม่ปูทั้งมีปูทั้งหมดสี่ตัวนะคะมีแม่ปูหนึ่งตัวนะคะกระดองกว้างถึงสามเมตรและลูกปูอีกสามตัวนะคะเพื่อบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศป่าชายเลนณหน้าเมืองกระบี่นะคะ และให้ปลูกจิตสำนึกให้ชาวกระบี่นะคะช่วยกันอนุรักษ์ป่าชายเลนแห่งนี้เอาไว้ค่ะค่ะประติมากรรมปูดำนะคะมีความสัมพันธ์กับนิทานอีสปเรื่องแม่ปูกับลูกปูนะคะเพื่อให้สอดคล้องกับ เพื่อให้สอดคล้องกับ คำขวัญของเมืองกระบี่ของเรานะคะนั่นก็คือกระบี่เมืองน่าอยู่ผู้คนน่ารักนะคะประติมากรรมปูดำนะคะเป็นประติมากรรมที่นักท่องเที่ยวที่มากระบี่ต้องไม่พลาดค่ะเพราะเป็นประติมากรรมที่ขึ้นชื่อของจังหวัดกระบี่บริเวณแถวประติมากรรมนะคะก็จะมีร้านอาหารมากมายนะคะและก็ร้านของฝากของที่ระลึกให้นักท่องเที่ยวได้ชมอีกด้วยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราดิฉันขอจบโปรแกรมทัวร์เพียงแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ